ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ A2P TV ขอนำเสนอขั้นตอนการ swap เหรียญ GESARA ใน Trust Wallet นะครับเนี่ย Trust Wallet หัวใจสีน้ำเงิน กดไปเลยครับ Trust Wallet กดเข้าไป ขั้นตอนการ swap นะครับ ใส่ Security ใส่มาแล้วนะครับ ก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ ด้านบนก็เป็น Home แล้วก็มีนะเหรียญของเราราคาเงิน <coughs> หรือว่าชื่อ wallet ของเรานะเราก็มาดูด้านล่างสำรวจเลยสำรวจ BNB ของเรานะเมื่อสักครู่นี้เราได้โอนเหรียญจากมือถือเครื่องหนึ่งที่มี BNB จาก Bitget เข้ามา หรือเราจะโอนมาจาก Bitkub ก็ได้ หรือกระดาน Exchange อื่นก็ดี โอนเข้ามาเลยครับ ติดตั้ง เพื่อเป็นค่าซื้อและเป็นค่าแก๊สนะครับ BNB จะเป็นนะเงินที่ซื้อด้วยแล้วก็เป็นค่าแก๊สด้วยนะครับนะอ่ะเราจะไปทำเหรียญ GESARA เราก็เลื่อนไปนะครับเนี่ยเลื่อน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 มาเจอ GESARA นะเมื่อสักครู่นี้ได้ swap ไปหนึ่งไม้นะครับหนึ่งไม้ไม้แรกได้ไปแล้วนะ16,060 ล้านล้านนะครับ ได้ไปแล้วอ่ะมาดูครั้งนี้เราจะ swap ให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ ดูครับ กดเข้าไปที่ GESARA นะครับกดไปแล้วก็กดคำว่า swap ครับเหรียญ GESARA มาอยู่นี้ กดคำว่า swap ซึ่งมีลูกศรซ้ายขวากดครับ กดคำว่า swap กดแล้วนะครับ เหรียญ GESARA จะอยู่ด้านบนนะ BNB อยู่ด้านล่าง เราให้มาเปลี่ยนทิศทางโดยการกดลูกศรขึ้นลงครับ กดครับนะลูกศรขึ้นลงนะ BNB ก็จะมาอยู่ด้านบน GESARA มาอยู่ด้านล่าง เราจะ swap เป็นเหรียญ GESARA หรือจะเป็นเหรียญอื่น เราก็สามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับอ่ะเรามาป้อนจำนวนนะ BNB ที่เราจะ swap นะครับ กดเข้าไปที่เลขศูนย์นะครับนะกดเข้าไปที่เลขศูนย์เนี่ยเวลาป้อนได้ศูนย์จุดนะครับมันซ้ำนะครับศูนย์จุดนะศูนย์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 สามตัว แล้วก็เลขสามอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดไปแล้วนะครับใส่แล้วนะตัวเลขขึ้นแล้วครับ เราก็ continue เลยครับ continue สีน้ำเงินครับ กดเลยครับ เท่านี้เอง รอสักครู่นะครับปื๊ดโอเคนะครับ แล้วก็มันก็มาให้ confirm นะยืนยันนะยืนยันยืนยันนะได้21ล้านเนาะลองดูมัน21ล้านจริงไหมที่เราอ่านเนี่ยนะ <laughs> นะโอเคมาใช้เหรียญที่.22กด refresh นะครับ นะเครื่องมันให้ refresh เราก็ refresh แล้วกด confirm ครั้งหนึ่ง เนาะแล้วก็ใส่ security นะครับ ใส่ security เรียบร้อย รอเครื่องหมายถูกปุ๊บมาเลยครับ เครื่องหมายถูก กดเครื่องหมายถูกนะครับนะถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นนะ processing เราก็มาดูตรวจสอบเหรียญนะ transaction detail กดนะครับ กดเข้าไปดู มาแล้วครับนะยอด มาอ่านดูครับเนี่ย1คอมมา2คอมมา3คอมมา4คอมมา5คอมมา นะครับ ได้เท่าไหร่ นะ2คอมมาก็1ล้าน แล้วก็ นะนี่แสนล้านเหมือนกันก็ 12,869 ล้านล้าน ล้านสองครั้งนะครับ แล้วก็ 991,733 ล้าน ครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ นะเลข นะ59,471 เหรียญดอลลาร์โอ้โหนะเป็น GESARA นะครับเป็น เหรียญ GESARA นั่นเองนะอ่ะเราก็ได้เรียบร้อยถือว่า นะสิ้นสุดนะครับสิ้นสุดเอากดก็กลับไปดู อีกครั้งหนึ่งนะดู นะครับดูว่ายอดจะเพิ่มมาแค่ไหน กลับไป ดูหน้าแรกนะครับนี่เห็นไหมครับนะเห็นไหมครับจาก16เพิ่มเป็น28นะก็ 28,930 ล้านล้าน GESARA นะครับ ก็เป็นการ swap สิ้นสุดให้ดู นะถือว่า เป็นการสิ้นสุดการ swap GESARA ก็ขอได้โปรดกดติดตามช่อง A2P TV แล้วจะได้นำสิ่งที่ดีๆมานำเสนอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ